ยินดีต้อนรับเข้าสู่วันที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้ของทริปนะครับ ตอนนี้เป็นเวลา ตีสี่สามสิบห้านะครับ เราตื่นเช้ากันเราจะไปไหนกันครับคุณยาย
ไป ดอยตาปัง
นะครับ เรารีบตื่นเช้ากันนะครับ เพราะเราจะไปดูทะเลหมอกและพระอาทิตย์ขึ้นที่ดอยตาปังกันนะครับ ตอนนี้ ตีสี่ครึ่งนะครับ เดี๋ยวเราเดินทางกันเลย ตอนนี้นะครับ ตีห้าครึ่งนะครับ เราถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โอเคครับ เราขับมาชั่วโมงหนึ่งตอนนี้ถึงแล้วนะครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนกันเลยนะครับ โอ้โห อื้อหือ โอ้โห โอ้โห โหด โหด โอ้โห อ๋อ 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 จะถึงแล้วนี่ไง มองไม่เห็นเลยเลยข้างๆ อ๋อ ตอนนี้นะครับเป็นเวลากี่โมงแล้ว ตีห้าห้าสิบสี่นะครับ เราขึ้นมาประมาณ ยี่สิบ นาทีนะครับ ตอนนี้ถึงข้างบนยอดดอยตาปังนะครับ คือประมาณ ห้า นาทีแรกเนี่ยกำลังแบบชิลๆเลย ถนนดีมากนะครับ พอ สิบห้า นาทีหลัง อื้อหือ เจ็บตูดมากนะครับ
ตูดระบมมาก
ตูดระบมมาก ตอนนี้ครับเราก็ถึงแล้ว มันยังมืดอยู่นะครับ คือเราเปิดไฟนี่ตอนนี้เด่นมากนะครับ เห็นไหมข้างหลัง ไฟ มากนะครับ คือตอนนี้จริงๆแล้วสภาพเป็นอย่างนี้นะครับ อันนี้คือเขามีรถ กำลังลงไปก็เลยมีแสง แต่ว่า ถ้าเอาจริงๆแล้ว เห็นปะ มองไม่เห็นเลยนะครับ อื้อหือ โอเคนะครับ เดี๋ยว เราจะรอพระอาทิตย์ขึ้นกันนะครับ พูดเพิ่มเติมเรื่องรถนะครับ ก็คือเรามาแล้วเราก็จอดรถแล้วก็ขึ้นรถของเขาถูกไหมแม่
ใช่
เป็นรถนะครับ คนละ ห้าสิบบาทขึ้นลง
ยังไม่รู้
ยังไม่รู้
เพราะว่าจำนวนคนมัน
มัน อ๋อ เขาอาจจะเฉลี่ย
ตามจำนวนคนเฉลี่ยตามจำนวนคน
อ่ะ นะครับ แล้วก็อย่าลืมเสื้อกันหนาว เพราะอยู่ข้างล่างอากาศไม่เย็นแต่ข้างบน <sucks teeth> อ่ะ เป็นไงล่ะ
ดู อุ๊ย เขามอง มันมองไม่เห็นว่าหัวปลิวมาก <clears throat>
อืม
หนาว
หนาวมากนะครับ คือ ตอนแรกผมใส่แค่เสื้อขาวไว้ข้างในนะ ยังรู้สึกร้อนเลย ตอนนี้นะ เสื้อกันหนาวก็ไม่พอ โอเค เดี๋ยวให้ดูวิว อ๋อ แล้วจะบอกว่าที่นี่ดาวชัดมากดู
รอ มองจะเห็นเหรอ
มองมองอะไรเห็น เออ เดี๋ยวผมถ่ายรูปมาให้ดูแล้วกันเนาะ ให้ดู โอเคนะครับตามนั้นเดี๋ยวเรารอพระอาทิตย์ขึ้นกัน
ดาวเนี่ย
จับดีๆนะโทรศัพท์อ่ะถ้าล่วงไปไม่ใช่แล้วนะ โอ้แล้วเขามีเขาปลูกทุเรียน ปีนเขา มันล่มแรก
ตอนนี้นะครับเราก็ลงมาจากตรงจุดชมวิวข้างบนนะครับ แล้วก็มากันตรงลานลมโชยนะครับ ก็คือเป็นลานที่เขาตั้งเต็นท์นี่เองนะครับ ที่นี่มีคาเฟ่ด้วยนะ เผื่อใครต้องการรับประทานกาแฟหรืออาหารเช้า
เรียกว่าคาเฟ่เหรอ
ใช่ ก็เขาเขียนว่า Coffee and Camping ก็เขาคาเฟ่ไง
อ๋อ
อ่า เป็นไง เนี่ยครับ มีคาเฟ่นะครับ คือใครหิวก็มาแวะได้นะครับผม นี่ถูกด้วยนะเนี่ย โอวัลติน ยี่สิบห้า บาท ชา
ชะกาแฟลมโชย
มอคค่าสามสิบบาทเองนะ
กาแฟลมโชย
โอ้โห โอเคครับ เดี๋ยว
กาแฟลมโชย
เก็บบรรยากาศมาให้ดูกัน ขาลงนะครับ น่ากลัวกว่าขาขึ้นอีก อ่ะ
ลื่นอ่ะ
<laughs> นี่ดูขายันไว้นะ เฮ้ย อย่ายัด เดี๋ยวตูดเลอะ
ไม่ไม่โดน
นะครับ
โอ้ยตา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 ย
โอ้ย แต่วิวสวยนะ อ๋อ นี่ไงเห็นพระอาทิตย์แล้วเนี่ย ตอนนี้นะครับเราก็นั่งรถจนมาถึงข้างล่างกันแล้วนะครับ ผมก็ใช้เวลาเท่าเดิมนะ ประมาณ ยี่สิบ นาทีนะครับ นี่รถของเราก็เป็นประมาณนี้ครับ ซึ่งจริงๆถ้าเหมารถเนี่ยก็คือ ห้าร้อย บาทไม่เกิน สิบ คนนะครับ แต่ว่าเรามี ห้า คนนะครับ แล้วก็มีคนจอยอีก สอง ก็เป็น เจ็ด คน ตกเฉลี่ยแล้วประมาณคนละ เจ็ดสิบ บาทนะครับ เรามากัน ห้า คนก็ สามร้อยห้าสิบ บาทนะครับผม แล้วเราก็ต้องนั่งรถของเขาเนาะ เราไม่สามารถขับรถของเราขึ้นไปเองได้นะครับ ส่วนตรงที่จอดรถนะครับก็จะหน้าตาประมาณนี้เลยนะครับ ทั่วไปก็สามารถปักหมุดมาที่ Manila Cafe นะครับผม โอเค
และสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย ย